วันนี้ก็จะมาดูหนุ่มสุดหล่อร้อยเอ็ด
อย่ามาทำยามานี่เลยไปนอนนี่เร็ว ตาจ่อคิด
ทำอะไรสุดหล่อ
นี่ตัก
ทำอะไรนะ
ครับ
ครับผม
ทำไม ไม่สงสารหัวหน้าเลยเอาพัดลมหนีจากหัวหน้า
อือหือ
โง่เก่าเลยหัวหน้า
น้ำมันขังอยู่ใช่ไหม
เออหัวหน้าไม่นอนไม่อะไรเลย นอนก็ไม่นอน
อืม
ทำคนแก่ครับ
น้ำเยอะไหมนี่
เยอะท่วมหำ
ตกหนักไหมเมื่อคืน
หนัก
เอาออกให้หมดนะ โอ้ ชอบ เล่นน้ำจังเลยอ่ะ
สามรอบ
หมดยัง
สามรอบ เลย นี่เลยสักนี้นะ ไปไปเลย เออติดพ่อแล้ว
โอ้โห
แล้วก็ตกเยอะ
ตกอีกอะคืนเย็นนี้
ตกที่ตลาดนัดเนี่ย
อ๋อเย็นนี้ตลาดนัดเนาะ
โอ้ ไปตลาดนัดอีกแล้ว
เวลามีตลาดนัดชอบตกตลอดเลยใช่ไหม
เออ เล่นน้ำดีนะสักมันไม่ร้อน นะ ถ้าเล่นตอนบ่ายพอดีเลย
เนี่ย
เล่นแต่เช้าทำมา อย่าลื่นหัวแตกอีก
อืม
คนสวนไม่ดูแลน้ำมา
อืม
น้ำอะไรอีกแหละ
อืม
น้ำขังทำไมไม่ดู
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
เออ น้ำขังทำไมไม่ดูอีกตอนก็เรียกอีกเข้าประชุม
เร็วๆหน่อย เออรีบ
เข้าห้องเย็น
เออนั่นน่ะ เมื่อไหร่จะหมดเนี่ยหลายรอบแล้วนี่
เข้าห้องเย็นไปเลยเห็นไหม ไม่ดูน้ำ
หลายรอบแล้วนี่เร็ว
หลายรอบคือยังไม่หมดเลย
ๆช้า
แต่ตอนนั้นก็ตัก มีหลายคน
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เสร็จไหมเรียบร้อยไหมดูยัง
ได้เห็นละ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เนี่ย ได้
หมดเรียงหมดเรียง หมดไหม
อืม อืม ล้างตัวนี้ออกกัน
<laughs>